ท้องทะเลที่กว้างใหญ่มีสิ่งสวยงามและความเวิ้งว้างน่ากลัวขึ้นอยู่กับว่าใครจะโชคดีหรือโชคร้ายสวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนังหนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าครีบพิฆาตเป็นหนังเกี่ยวกับสาวนักดำน้ำที่ต้องเจอการไล่ลาวีจากฉลามเจ้าถิ่นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมพร้อมแล้วผมเล่าเลยนะครับสี่สาวผู้รักการดำน้ำประกอบไปด้วยลิซ่า โจดี้ นิก และเคทพี่สาวของเธอ เมื่อมีเวลาว่างตรงกัน พวกเธอจะนัดกันมาดำน้ำ โจดี้โชว์ปลาตัวใหญ่ที่เธอยิงได้ให้นิกดูด้วยความภูมิใจ แต่ในเวลาไล่เลี่ยกัน เคทก็ขึ้นมาพร้อมกับปลาที่ตัวใหญ่กว่าของโจดี้ สาวๆตื่นเต้นกับปลาทั้งสองตัวที่ได้มา จึงเก็บภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกเมื่อขึ้นจากน้ำนิกเห็นรอยช้ำที่แขนของเคทเธอจึงถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอะไรเคทรีบตอบว่าไม่เป็นอะไรไม่ต้องสนใจสี่สาวคุยเรื่องการที่จะไปเกาะแห่งหนึ่งมันคงจะน่าสนุกเคทบอกกับเพื่อนๆว่าเธออยากไปที่นั่นมากๆแต่กลัวเกรกไม่ยอมโจดี้พูดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรเพราะแค่ไปดำน้ำยิงปลากับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดวันนี้เกรกแฟนของเคทขับรถมารับเธอตอนแรกเคทมีท่าทีไม่อยากกลับด้วยแต่เกรกรบเร้าหนักจนเคทต้องยอมเพื่อตัดความรำคาญก่อนขึ้นรถนิกเห็นเคทและเกรกเถียงกันแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่าเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนและคงไม่มีเรื่องใหญ่โตอะไรระหว่างขับรถกลับบ้านนิกลองโทรหาเคทแต่เธอก็ไม่รับสายช่วงนี้แอนนี่น้องคนสุดท้องมาพักที่บ้านนิกแอนนี่เป็นเด็กติดบ้านและติดโทรศัพท์ไม่ชอบออกข้างนอกจึงมักถูกนิกตำหนิแอนนี่แย้งว่าแค่เธอนิสัยไม่เหมือนนิกและเคทเท่านั้นมีข้อความของเคทให้นิกรีบไปหาเมื่อนิกมาถึงที่บ้านเคทพบว่าประตูบ้านไม่ได้ปิดนิกเดินเข้าไปในบ้านก็พบเพียงเกรกที่นั่งนิ่งอยู่คนเดียวนิกเรียกจนเกรกได้สติเขาร้องไห้และพูดเพียงแค่ว่าเคทเป็นคนทำให้เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้นิกเห็นรอยเล็บที่หน้าของเกรกเธอเริ่มใจไม่ดีมีรอยเลือดและมีน้ำอยู่บนพื้นประตูห้องน้ำก็ไม่ได้ปิดนิกค่อยๆเดินเข้าไปจนเห็นอ่างอาบน้ำที่มีน้ำอยู่เต็มในอ่างมีร่างของเคทจมอยู่นิกประติดประต่อเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดตามที่เธอคิดมันคงจะฝังอยู่ในหัวของเธอไปอีกนานผ่านไปเก้าเดือนนิกกลับมาพบเพื่อนๆอีกครั้งที่เกาะแห่งหนึ่งเธอหายหน้าจากที่นี่ไปทำงานที่อินเดียทันทีหลังจากการตายของเคทแม้แต่งานศพเคทเธอก็ไม่ได้อยู่ร่วมนิกลิซ่าและโจดี้กอดกันด้วยความดีใจนิกหิ้วตากีล่ามาด้วยทั้งสามสาวจึงฉลองค็อกเทลด้วยกันมีเซอร์ไพรส์อีกชั้นเพราะแอนนี่น้องคนสุดท้องก็มาด้วยนิกดีใจมากที่ได้เจอแอนนี่นิกเห็นกล่องใส่สร้อยคอของเคทและรูปที่ถ่ายด้วยกันตอนที่เคทยังมีชีวิตโจดี้เอามาด้วยเพราะตอนที่เคทยังมีชีวิตเธออยากมาที่นี่มากๆจริงๆแล้วทุกคนร่วมมือกันเพื่อให้นิกกลับมาที่นี่และช่วยกันทำให้นิกลืมเรื่องราวการตายของเคทแต่ภาพของเคทมันก็ยังฝังอยู่ในหัวของเธอเหมือนเดิมเมื่อถึงเวลาเย็นสี่สาวมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินนิกคุยกับแอนนี่ทำให้รู้ว่าแอนนี่ต้องทำงานและคอยดูแลแม่ส่วนนิกทำงานเป็นช่างภาพประจำเรือยอชต์และเธอเลิกดำน้ำแล้วรุ่งขึ้นทั้งสี่สาวออกไปทริปดำน้ำด้วยกันทุกคนต้องพายเรือคายักออกไปที่จุดดำน้ำแอนนี่และลิซ่ามือใหม่ทั้งคู่จึงได้นั่งเรือลำสีเหลืองนิกมีท่าทีลังเลเล็กน้อยที่จะต้องลงน้ำอีกแต่ในที่สุดเธอก็พายเรือออกไปกับเพื่อนๆจุดที่หมายไว้อยู่ห่างฝั่งพอสมควรแอนนี่เด็กติดบ้านแต่คราวนี้เธอต้องออกมาข้างนอกจึงรู้สึกเซ็ง นิกเห็นท่าทางของน้องก็รู้สึกได้ จึงพายเรือเข้ามาใกล้ๆและขอบคุณที่แอนนี่ต้องมาทำแบบนี้เพื่อเธอ เมื่อถึงจุดที่กำหนดลิซ่าและโจดี้ดำน้ำลงไปยิงปลาเหมือนเช่นเคยแอนนี่อยู่เฝ้าเรือเพราะเธอยังดำน้ำไม่เก่งส่วนนิกเธอลังเลอยู่สักพักแล้วก็ตามลงมาลิซ่าและโจดี้เมื่อลงน้ำทั้งคู่ก็แยกจากกันต่างคนต่างไปยิงปลาแอนนี่ลอยคออยู่คนเดียวที่ด้านบนมองไปทางไหนมันก็ไกลจนสุดลูกตานิกทำใจอยู่นานก่อนที่จะดำลงแต่เมื่อลองก้มลงมองในน้ำภาพการตายของเคทก็วิ่งเข้ามาจนชัดเจนเสมอนิกยอมแพ้เธอไม่สามารถดำน้ำได้อีกแล้วนิกบอกโจดี้ว่าไซนัสกำเริบโจดี้เองก็ไม่คาดคั้นและลงไปดำน้ำต่อแอนนี่กำลังจะขึ้นเรือมีบางอย่างโผล่มาด้านหลังลิซ่าขึ้นมาพอดีเพราะหัวปืนฉมวกของเธอพังจึงช่วยดันแอนนี่ขึ้นเรือแอนนี่และลิซ่านั่งรออยู่บนเรือแอนนี่เห็นบางอย่างเธอใช้กล้องส่องดูมีเกาะใกล้ๆนั้นและมีเด็กกำลังเล่นน้ำกันอยู่เธอส่องต่อไปเรื่อยๆพบฝูงนกฝูงเล็กๆบินวนอยู่เหนือพื้นน้ำแอนนี่นั่งรอด้วยความเบื่อพลันเธอก็เห็นครีบฉลามว่ายผ่านไปอย่างรวดเร็วแอนนี่บอกกับลิซ่าว่าเธอเห็นฉลามและไม่รู้ว่าตัวใหญ่ไหมเพราะเห็นแค่ครีบของมันโจอี้ดำลงไปจนยิงปลามาได้ตัวหนึ่งเธอเอาขึ้นมาให้นิกดูและได้ยินเสียงตะโกนบอกของแอนนี่ว่ามีฉลามโจดี้ก้มมองในน้ำไปรอบๆเธอไม่เห็นจึงบอกนิกว่าตรงนี้ไม่มีทั้งคู่พยายามขยับตัวให้น้อยที่สุดค่อยๆว่ายมาจนถึงเรือและขึ้นได้อย่างปลอดภัยโจดี้ให้ความเห็นว่าอาจจะเป็นฉลามปะการังเพราะแถวนี้มีพวกมันอยู่เยอะแต่ก็ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ทำให้ทุกคนผ่อนคลายลงตอนนี้ใกล้มื้อเที่ยงนิกกับโจดี้จะรีบกลับขึ้นฝั่งเพื่อไปทำปลาเผาลิซ่าพายคู่มากับแอนนี่เธอบอกกับแอนนี่ว่าชาวประมงเรียกฉลามชนิดนี้ว่าชายสูทเทาพวกนี้ไม่น่ากลัวที่น่ากลัวคือฉลามยักษ์แอนนี่พายช้าจึงล้าหลังเพื่อนเธอสังเกตเห็นฝูงนกบินเหนือน้ำแต่คราวนี้มันใกล้เธอมากแอนนี่เป็นคนไม่ชอบเรื่องแบบนี้จึงมองไปรอบๆด้วยความระแวงเธอเห็นครีบของมันอีกครั้งตอนนี้เธออยู่ห่างจากลิซ่าด้วยความกลัวแอนนี่รีบพายเรือจนทำให้พายหลุดมือตกน้ำเธอพยายามหยิบมันหลายครั้งในที่สุดเธอก็หยิบมันได้แต่แอนนี่ก็ต้องตัวแข็งเมื่อเห็นฉลามขนาดใหญ่ว่ายผ่านเรือของเธอไปแอนนี่พยายามเรียกลิซ่าแต่มันก็ไกลเกินที่จะได้ยินแอนนี่ไม่กล้าพายเรือเธอนั่งนิ่งจนแทบไม่ขยับสักพักเธอตัดสินใจพายอีกครั้งเพื่อให้พ้นๆไปจากตรงนี้มีฉลามขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมามันงับหัวเรือจนเรือล่มแอนนี่ลอยคอในน้ำลิซ่าหันมาเห็นว่าแอนนี่เรือคว่ำจึงรีบมาช่วยแอนนี่รีบว่ายน้ำไปจนถึงเรือที่คว่ำและพยายามจะปีนขึ้นไปลิซ่าที่พายมาช่วยก็ถูกมันพุ่งชนจนเรือคว่ำมันงับเรือของลิซ่าและลากหายลงไปใต้น้ำทำให้ตอนนี้ลิซ่าลอยคออยู่โล่งๆเลยลิซ่าค่อยๆว่ายไปหาแอนนี่ฉลามพุ่งตรงไปหาแอนนี่ลิซ่าร้องบอกแอนนี่เพราะเห็นมันว่ายไปหาเธอแอนนี่เองก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นเรืออย่างสุดชีวิตในที่สุดนิกก็หันมามองเธอและจูดี้รีบพายกลับมาเพื่อช่วยแอนนี่พยายามขึ้นเรือในขณะที่ฉลามว่ายวนไปรอบๆมันว่ายลงต่ำก่อนจะพุ่งขึ้นมาเพื่องับขาของเธอแต่แอนนี่ก็ขึ้นเรือมาได้อย่างฉิวเฉียดฉลามงับวืดไปคราวนี้คงเหลือแต่ลิซ่าที่ยังลอยคออยู่ในน้ำแอนนี่เรียกให้เธอรีบว่ายเข้ามาหาที่เรือ รอบๆตัวลิซ่าเงียบจนดูน่ากลัวลิซ่าว่ายน้ำด้วยท่าเขียดอีกไม่ไกลจะถึงเรือมันงับลิซ่าแล้วลากลงน้ำไปต่อหน้าต่อตาของแอนนี่เลือดลอยขึ้นมาจนแดงเถือกแอนนี่ช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้านิกและโจดี้ก็ไม่ต่างกันมันเกิดขึ้นเร็วมากนิกเข้ามาหาแอนนี่เพื่อช่วยเธอพลิกเรือนิกรู้สึกขยาดกับน้ำแต่คราวนี้เธอต้องลงน้ำเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้น้องแอนนี่กลับมาขึ้นเรือได้สำเร็จแอนนี่บอกกับนิกว่าเธอต้องไปที่เกาะเพื่อบอกเรื่องฉลามเพราะมีเด็กกำลังเล่นน้ำกันอยู่ที่นั่นนิกบอกโจดี้โจดี้จึงรีบไปแทนและให้นิกอยู่กับแอนนี่ใกล้ๆเกาะมีโป๊ะเล็กๆเด็กสองคนวินสตันและเดมี่เล่นกระโดดน้ำด้วยความสนุกโดยที่ไม่รู้เลยว่าเพชฌฆาตใต้น้ำกำลังว่ายเวียนอยู่โจดี้รีบพายเรืออย่างเร็วจนเอวบิดไปบิดมาโดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าฉลามมันว่ายตามเธอมาอย่างเงียบๆโจดี้เอะใจหันไปมองเธอเห็นครีบของมันแต่มันว่ายผ่านเธอไปวินสตันว่ายน้ำเพื่อจะกลับขึ้นฝั่งเจ้าฉลามพุ่งเข้าหาเด็กชายที่กำลังว่ายน้ำเดมี่อยู่บนโป๊ะเธอเห็นฉลามแล้วเด็กหญิงพยายามตะโกนบอกทาราแม่ของเธอทารารู้ว่ามีฉลามเธอเรียกให้วินสตันรีบว่ายกลับขึ้นฝั่งวินสตันขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยคงเหลือแต่เดมี่ที่ยังอยู่บนโป๊ะเดมี่พยายามอยู่นิ่งๆตามที่แม่ของเธอสั่งแต่เจ้าฉลามไม่ฟังมันกระโดดงับโป๊ะจนแตกเดมี่จึงตกน้ำเธอพยายามว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าทาราคือเจ้าฉลามงับและลากตัวเดมี่ไปทาราจึงปวดหัวมากเดมี่หลุดจากมันมาได้โจดี้ที่เพิ่งมาถึงรีบดึงเดมี่ขึ้นเรือและพายขึ้นฝั่งได้สำเร็จเดมี่มีบาดแผลที่ขาเวอะหวะจากการถูกมันกัดนิกและแอนนี่ก็มาถึงที่ฝั่งได้สำเร็จเช่นกันทุกคนเศร้าใจกับการจากไปของลิซ่าแต่ก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นอกจากพยายามรักษาชีวิตของตนเองและขอความช่วยเหลือคนพวกนี้เป็นชาวประมงสามีของเธอออกไปจับปลาหลายวันแล้วและยังไม่กลับแอนนี่ถามหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เกาะนี้ทาราตอบว่าไม่มีถ้าจะมีต้องอีกเกาะหนึ่งใกล้ๆทารามีเรือยนต์เล็กลำหนึ่งพร้อมเครื่องเมื่อทั้งสามสาวเห็นเรือก็ถึงกับท้อเพราะมันเล็กและเก่ามากไม่น่าจะทนแรงของเจ้าฉลามได้แอนนี่ไม่ยอมแพ้เธอขอลงไปดูเรือใกล้ๆนิกไปด้วยเพราะความเป็นห่วงน้องทั้งคู่มาที่เรือซึ่งมันก็ผูกไว้ไกลฝั่งด้วยความระทึกแต่ก็สามารถลากมันขึ้นฝั่งมาได้แอนนี่คิดว่าควรทำให้มันมั่นคงกว่านี้โดยการเอาเรือคายักมามัดขนาบข้างทั้งสองฝั่งนิกไม่เห็นด้วยเพราะคิดว่ามันไม่ปลอดภัยแต่โจดี้เธอเห็นด้วยกับความคิดนี้ทันทีที่นิกเห็นแอนนี่ออกเรือไปเพื่อเอาเรือคายักภาพเหตุการณ์ที่เคสตายก็วิ่งเข้ามาในหัวเธออีกครั้งเมื่อได้เรือคายักมาแอนนี่และโจดี้ก็ช่วยกันผูกเรือเข้าด้วยกันโจดี้ยังคงทำใจไม่ได้ที่ต้องเสียลิซ่าไปแบบนี้ทำให้แอนนี่ต้องเดินเข้ามาปลอบเพราะพวกเธอยังมีสิ่งที่ต้องช่วยกันทำนิกเดินมาเพื่อบอกว่าเธอไม่เห็นด้วยกับแผนนี้เพราะน้ำไม่ใช่สิ่งที่แอนนี่ถนัดมันจึงเสี่ยงเกินไปแอนนี่ที่หมดความอดทนจึงตอบกลับไปว่านิกรู้ได้อย่างไรว่าเธอจะทำไม่ได้และนิกรู้จักตัวเธอดีแค่ไหนเคสที่ตัวของนิกเองสนิทมากๆนิกยังไม่สามารถดูแลเธอได้เลยทำให้นิกถึงกับอึ้งไปทารานำฉมวกและมีดมาให้เผื่อมันอาจจะช่วยพวกเธอได้บ้างนิกตกลงที่จะไปกับทั้งสองคนด้วยโจดี้ทำหน้าที่ขับเรือพาทุกคนมุ่งหน้าไปที่เกาะเรือที่ประดิษฐ์ขึ้นมาแล่นผ่านทะเลสีครามที่กว้างใหญ่และเงียบสงบเกาะอยู่ไม่ไกลแล้วแอนนี่สังเกตได้ว่าเรือลำนี้รั่วรอยรั่วไม่ใหญ่นักแต่มีน้ำเข้าเรือมาเรื่อยๆและแล้วเครื่องยนต์ก็ดับลงดื้อๆโจดี้พยายามสตาร์ทเครื่องแต่มันก็ไม่ติดนิกขอลองบ้างมันก็ไม่ติดอยู่ดีทั้งสามคนจึงต้องพายเรือเองเพื่อไปให้ถึงเกาะที่อยู่อีกไม่ไกล โจดี้เรียกให้ทุกคนดูฝูงนกที่บินวนอยู่เหนือผิวน้ำมันเป็นแบบนี้ทุกครั้งก่อนการปรากฏตัวของฉลามนิกบอกโจดี้ให้รีบพายแอนนี่ไปเอากระป๋องมาวิดน้ำออกจากเรือเธอวิดน้ำออกและมองไปรอบๆด้วยความหวาดระแวงและแล้วมันก็มาตามนัดเจ้าฉลามว่ายมาอย่างเร็วมันพุ่งเข้าชนเรือจนแอนนี่ตกน้ำเมื่อนิกไม่เห็นแอนนี่บนเรือภาพการตายของเคทก็ผุดขึ้นมาในหัวของเธออีกครั้งแอนนี่โผล่ขึ้นมาจากน้ำเธอยังไม่ถูกมันกัดนิกเรียกให้แอนนี่ค่อยๆว่ายเข้ามาที่เรือเจ้าฉลามว่ายมางับกลางตัวของแอนนี่แล้วก็ดำหายไปโจดี้และนิกใจหายวาบทั้งคู่ช่วยกันมองหาแอนนี่โจดี้เห็นแอนนี่ลอยคว่ำหน้าขึ้นมาเพราะเสื้อชูชีพนิกถอดเสื้อชูชีพของตัวเองออกและรีบว่ายไปหาแอนนี่โชคดีที่เธอแค่สลบไปเท่านั้นเมื่อกลับมาขึ้นเรือแล้วพบว่าฉลามกัดโดนเพียงเสื้อชูชีพแอนนี่จึงไม่เป็นอะไรนิกและแอนนี่กอดกันอย่างสนิทใจครั้งแรกในรอบหลายปีเพราะที่ผ่านมานิสัยและวิถีชีวิตของทั้งคู่ไม่ตรงกันโดยเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดที่เคสตายนิกทิ้งให้แอนนี่ที่เธอเห็นว่าเป็นเด็กติดบ้านเกินไปต้องเผชิญปัญหาคนเดียวทั้งจัดงานศพทั้งให้ปากคำกับตำรวจและต้องคอยดูแลแม่ที่เครียดแต่ตัวของนิกเองกลับตัดสินใจหนีปัญหาเพราะเธอไม่สามารถรับได้กับการที่เคสต้องมาจากไปเมื่อสองคนเคลียร์ปมในใจกันเสร็จฉลามก็ทำการบุกอีกครั้งมันว่ายไปรอบๆโจดี้และแอนนี่เริ่มที่จะท้อแต่นิกมีความคิดว่าพวกเธอควรจะล่ามันก่อนที่มันจะล่าเธอนิกถามหาปลาที่โจดี้ยิงได้นิกจะใช้ปลาเกี่ยวกับสมอเรือและผูกเชือกเข้ากับเรือคายักนิกจัดการทำตามที่เธอคิดโจดี้ใช้เชือกผูกคายักไว้เพื่อไม่ให้มันลอยหายไปในที่สุดแผนของนิกก็ได้ผลฉลามกินเหยื่อที่ใช้ล่อมันลากเรือคายักลอยไปแต่เชือกที่โจดี้ผูกไว้กลับดึงเรือของพวกเธอไปด้วยโจดี้รีบใช้มีดที่ทาราให้มาตัดเชือกจนขาดฉลามลากคายักออกไปไกลและจมหายไปใต้น้ำทั้งสามคนต่างดีใจทุกคนคิดว่ามันจะต้องตายแล้วจึงเอาเรือคายักลำที่เหลือออกแล้วรีบพายเรือเข้าหาฝั่งนิกเห็นคลื่นเล็กๆบนผิวน้ำเหมือนมีอะไรใต้น้ำกำลังมาทางนี้ทั้งสามคนเฝ้ามองมันจนแทบจะลืมหายใจฉลามตัวนั้นว่ายลากเรือคายักผ่านหน้าพวกเธอไปมันว่ายลงไปด้านล่างแล้วพุ่งชนใต้เรือจนโจดี้ตกน้ำโจดี้รีบว่ายกลับเรือในขณะที่ฉลามว่ายวนและกำลังเตรียมจะเข้าชาร์จเธออีกรอบโจดี้ขึ้นได้ทันก่อนที่มันจะถึงขาของเธอแต่ก็ทำให้โจดี้หัวไหล่หลุดนิกช่วยดึงไหล่โจดี้กลับเข้าที่ฉลามไม่ยอมปล่อยพวกเธอคราวนี้มันทั้งกระแทกทั้งกัดเรือแต่เรือก็ไม่แตกและพวกเธอก็ไม่ตกน้ำนิกเห็นตะข่ายดักปลาที่ท้องเรือจึงได้ไอเดียว่าจะใช้ตะข่ายนี้จับมันตอนที่มันว่ายเข้ามานิกและแอนนี่ช่วยกันต่อตะข่ายให้ใหญ่ขึ้นพอที่จะจับมันได้ฉลามว่ายเข้ามานิกโยนตะข่ายคลุมตัวของมันฉลามอยู่ในตะข่ายแล้วแต่มันก็ลากตัวแอนนี่เข้าไปด้วยมันพยายามจะกัดเธอแต่ก็ยังดีที่มีตะข่ายกั้นเอาไว้นิกหยิบมีดเพื่อจะตัดตะข่ายแต่เธอทำมันตกน้ำจนลงสู่พื้นด้านล่างนิกก็มองในน้ำเพื่อหามีดภาพการตายของเคทเข้ามาในหัวอีกครั้งนิกตั้งสติและคิดว่าเธอจะต้องลืมเรื่องคนตายเพื่อช่วยคนเป็นที่ยังอยู่เมื่อสลัดความฝังใจเก่าได้นิกลงไปหยิบมีดขึ้นมาและแทงไปที่ท้องของมันเลือดแดงฉานไปทั่วบริเวณส่วนแอนนี่ตอนนี้เธอก็หมดลมเช่นกันนิกพาร่างน้องขึ้นมาบนผิวน้ำและพยายามเรียกเธอจนตื่นคราวนี้เจ้าฉลามตายไปจริงๆแล้วพวกเธอจึงสามารถไปที่เกาะเพื่อขอความช่วยเหลือได้สำเร็จหลายเดือนต่อมานิกแอนนี่และโจดี้กลับมายังชายหาดที่พวกเธอชอบมาดำน้ำอีกครั้งเดมี่วิดีโอคอลมาตอนนี้แผลของเธอหายดีแล้วเหลือแค่รอยแผลเป็นนิกบอกกับเธอไปว่ามันจะต้องเป็นรอยแผลเป็นที่เท่มากๆก่อนที่สัญญาณจะขาดไป ทั้งสามคนมาที่หินที่มีป้ายชื่อของเคทและลิซ่าติดเอาไว้ แล้ววางกล่องใส่รูปที่เคยถ่ายด้วยกันของพวกเธอ พร้อมกับสร้อยคอของเคทเพื่อเป็นการรำลึกถึง แล้วหนังก็จบครับ